พักรักเจ้าเพียงผู้เดียว แม้ตายจากข้าจักเฝ้ารอทุกชาติภพ
ข้ารอคอยท่านมานานนักหนา
เราเคยเจอกันมาก่อนเหรอ
เรื่องราวความรักข้ามภพข้ามชาติของเจ้าแม่นาคีกับมนุษย์ ผสานความเชื่อพื้นบ้านภาคอีสาน ถ่ายทอดสู่ละครพีเรียดช่วงปี สองพันห้าร้อย แนวโรแมนติกดราม่า เรื่องนาคี ผลงานของค่าย Act Art Generation จำกัด กำกับการแสดงโดยออฟพงษ์พัฒน์นำแสดงโดยเคนภูภูมิและแต้วณฐพร ที่มาเจอกันเป็นครั้งแรก และเป็นบทบาทท้าทายของทั้งคู่ แต้วรับบทเป็นคำแก้ว หญิงสาวชาวบ้าน และเจ้าแม่นาคีเมื่อพันปีที่แล้ว
ที่ไม่เคยทำเหรอคะ น่าจะเป็นรำ เรื่องนี้ก็ต้องก็ต้องรำด้วย แต่ก็เป็นฉากฉากเล็กๆในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ อิมแพค มาก
เจาะลงไปอีกว่าเป็นภาษาอีสานแบบอุบล
ก็จะเป็นอีกสำเนียงหนึ่งค่ะ แต่เรื่องของสำเนียงเราก็ต้องเปลี่ยนต้องเรียนรู้ใหม่ ก็ในกองก็จะมีพี่ที่เป็นเป็นครู เอออีกในเรื่องของภาษามาคอยประกบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกดี
ซุมมาต้องการชีวิตข่อย ก็เอาไปเถอะ
มีในหลาย ๆ อย่างรวมอยู่ในละครเรื่องเดียวเลย มีเรื่องของขนบธรรมเนียม เรื่องของความรักการต่อสู้ มีเรื่องของความสนุกสนาน
ด้านหนุ่มเคนรับสองบทบาทเช่นกัน คือทศพลนักศึกษาโบราณคดี และอดีตชาติคือชัยสิงห์แม่ทัพหนุ่มคนรักของเจ้าแม่นาคี ถือเป็นการเล่นละครพีเรียดครั้งแรกของหนุ่มเคน
มันก็ยากนะ ยาก แต่พอเราได้ได้อยู่ในกอง ผมว่ามันก็เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เราก็เรียนรู้กับตัวละครไปเรื่อยๆครับ ส่วนเป็นแม่ทัพเนี่ยก็สนุกอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจะมีบู๊เข้ามาด้วย ไม่ว่าคำแก้วจะอยู่ที่ไหน พี่จะรักคำแก้วตลอดไป มันมีอะไรหลายอย่างมากที่เรื่องนี้จริงๆเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะที่ที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ขณะที่ออฟพงษ์พัฒน์ผู้จัดและผู้กำกับเองก็มีความเชื่อในเรื่องของพญานาค และตั้งใจนำเสนอละครที่มีเรื่องราวครบรส เป็นวิถีชีวิตของมนุษย์จริงๆ
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องเรื่องพระไตรปิฎกอยู่แล้วครับ พระไตรปิฎกพูดถึงถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา หรือที่เราเรียกกันว่าป่าหิมพานต์มีอยู่แล้วและมีเทพเทวดาต่างๆหนึ่งในนั้นคือพญานาค ในเมื่อเราเชื่อเรื่องตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยถูกไหมฮะสองความเชื่อของคนอีสานที่พูดถึงพญานาคและผ่านวิถีชีวิตของคนในพศนั้น มันก็ต้องมี ตลก มีขนบธรรมเนียมประเพณี มีภาษา มีวิถีชีวิต มีทะเลาะกันก็ต่อยตีกัน มีตบตีกัน
ผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์ยังเล่าถึงบรรยากาศการถ่ายทำว่าได้เจอเหตุการณ์ที่น่าแปลกใจหลายครั้ง
ทุกครั้งทุกวันทุกที่ มีมาอยู่มาอยู่อยู่ในถ้ำเลยครับ ก็ขดอยู่ สองเมตรอะ ตัวไม่น้อยนะสองเมตรก็ขดทุกครั้งที่เราถ่ายก็รู้สึกว่ามีอะไรมาเสริมให้ตลอด แบบอะไรที่ดีๆยกมือไหว้บอกปูขอปู่เพราะเรามีความเชื่อว่าพญานาคมีหน้าที่ให้เกิดฝนแล้วบอกปู่ยังไม่ต้องนะตอน ปู่ยังไม่ต้องอะไรเงี้ยก็ก็พูดจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้พูดจริงๆก็บอกท่านท่านก็ก็ดูแลก็ก็เราก็ผ่านพ้นมาได้ดีตลอด
นาคีขอหนึ่งประโยคแบบออฟพงษ์พัฒน์ค่ะ
ความฮัก เรามีเหตุการณ์สมมุติที่เกิดขึ้นคือพญานาครักกับคน
ค่ะ
ในเมื่อ เกือบพันปีที่แล้ว ความรักที่ผูกพันมาถึงชาตินี้ การอธิษฐาน ขอเกิดมาเพื่อพบรักกันซึ่งกันและกัน